มาแล้วครับรถด่วน76นะครับ กำลังจะวิ่งผ่านสถานีท่าพระนะครับวันนี้ช้าอยู่50 นาทีนะครับ ไปแล้วครับรถด่วน76เนี่ยฮะขบวน557ที่วิ่งมาเมื่อเช้า ก็ยกตู้คอนเทนเนอร์ลงหมดแล้วนะครับขบวน557รถยกกำลังยกตู้คอนเทนเนอร์ลงหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอตอนเย็น ทำเป็นขบวน558กลับนะครับเอาตู้คอนเทนเนอร์ขึ้น แต่ว่ารถจักรไม่อยู่นี่นะครับรถจักรไปจอดอยู่ สถานีขอนแก่นนะครับพอคลอต้องไปพักที่ขอนแก่นนะครับ